ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ PHP PDO แล้วก็ MySQL นะครับ ใน step นี้นะครับ เรา จะอยู่ในส่วนของ EasyShop นะครับ ซึ่งเป็นการ พัฒนาระบบซื้อขายสินค้าออนไลน์นะครับ โดยในวิดีโอ part นี้นะครับ เราจะพูดถึงในเรื่องของการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับสำหรับการ วิเคราะห์และออกแบบระบบเนี่ย เราจะใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า MySQL Workbench นะครับ MySQL Workbench นะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ โปรแกรมนะครับ MySQL Workbench จะอยู่ที่เว็บไซต์ dev.mysql.com นะครับ mysql.com dev นะครับ .mysql.com นะครับ แล้วก็เลื่อน มาอยู่ที่ตรงนี้ครับ MySQL เดี๋ยวนะฮะ MySQL download นะฮะ MySQL download <coughs> MySQL download แล้วก็ไปที่ MySQL Workbench นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันตามต้องการเลยนะครับ 6.2.3 นะครับ เลือกเวอร์ชันตามต้องการนะครับ โอเคนะฮะ ก็ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็กด no thanks just start my download นะฮะ ก็เลือกที่เก็บนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลย นี่น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าแล้ว 6.2 .3 โอเคเวอร์ชันใหม่แล้ว โอเคนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นเวอร์ชันแบบไม่ต้อง install นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ไม่ต้อง install นะครับ ก็แตก zip ออกมาแล้วก็ run mysql workbench.exe ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ แล้วก็เราก็ทำการ file new model นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์และออกแบบระบบเราก็จะออกแบบ เป็นลักษณะ manual เลยนะฮะ หมายความว่า ออกแบบในเชิงไดอะแกรมเลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า PHP PDO MySQL EasyShop นะครับ ก็เลือก General CI นะครับ โอเค อันนี้คือชื่อ schema หรือชื่อฐานข้อมูลนะครับ เราก็ตั้งแบบนี้แหละ PHP PDO MySQL EasyShop นะครับ เสร็จทีนี้ดับเบิลคลิกตรง Add Diagram นะครับ Add diagram นะฮะก็จะเห็นพื้นที่การทำงานของเรานะครับสำหรับสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับก็คือแน่นอนนะครับ จะต้องมีการล็อกอินเข้าระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือเป็น User นะครับ เราก็จะคลิกที่ตารางนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตารางว่า user นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ดับเบิลคลิกที่ column name เปลี่ยนชื่อเป็น id enter นะครับ อย่าลืมติ๊ก AI นะครับ auto increment หมายความว่าเติมข้อมูลอัตโนมัติเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ โอเค ใส่ first name last name username password นะครับ address โอเค ที่อยู่ที่จะส่งนะครับ แล้วก็ create at นะครับ แล้วก็ last login นะครับ โอเค ก็จะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ในช่อง address เนี่ยผมจะให้เขากรอกรวมไปเลยนะครับว่า บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ รหัสไปรษณีย์กรอกรวมกันไปเลยนะครับ first name นะครับ ทีนี้เราก็มาแก้นะครับ อาจจะความยาวสัก 100 นะครับ last name 100 username password ตามนี้แล้วกันนะครับ address ผมจะเปลี่ยนเป็น text นะครับ create at นะครับ ก็จะเป็น date time นะฮะ last login ก็ date time นะฮะ โอเค นี้ก็ nn ครับ เป็นค่าไม่ว่าง <coughs> ค่าไม่ว่างนะฮะ not null ต้องกรอกนะฮะ โอเค นี่ก็ first name ก็ชื่อ นามสกุล username password ที่อยู่ โอเค อันนี้ประยุกต์ใช้ได้นะครับ อันนี้สร้างเมื่อ เป็นสมาชิกเมื่อ Last login ก็ เข้า ระบบ ล่าสุด อันนี้คือคอมเมนต์ฮะกันลืมนะครับ เราก็ใส่ไว้นะครับ ผู้ใช้งาน โอเค ก็มีอีก field หนึ่งนะครับ เป็น user type underscore type นะครับ เป็น enum นะครับ enum ก็คือค่าที่จะต้องกรอกในนี้นะครับ ว่าเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็น admin หรือ user หรือต่างจากนี้ก็เลือกได้นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ user นะครับ โอเค กลุ่มผู้ใช้นะครับ เป็นใครนะฮะ สมัครสมาชิกเข้ามาปุ๊บเป็น user อัตโนมัตินะครับ โอเค นี้ก็ตาราง user นะครับ ตารางผู้ใช้งาน เสร็จแล้วแน่นอนก็จะต้องมี อะไรครับ product type นะครับ ประเภทสินค้า product type หรือ product cat อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามใจชอบนะฮะ product category นะฮะ product type นะครับ <coughs> เป็นเอาสัก100ความยาวไม่ว่างนะครับ ประเภทสินค้า เสร็จแล้วก็จะมีตารางอะไรครับ product นะครับ ตารางสินค้า โอเค มันเหมือนงานศิลปะนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์และออกแบบนะฮะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพียงแค่ว่ามัน สมบูรณ์มากหรือสมบูรณ์น้อยแค่นั้นเองครับ มันครบถ้วนตามระบบงานเราหรือเปล่า หรือไม่ครบถ้วนนั่นเองนะฮะ ทางที่ดีก็ควรที่จะวิเคราะห์ให้มันครอบคลุมครบถ้วนนะครับ เพราะว่า ถ้า <coughs> มาเปลี่ยนมาแก้ทีหลังนี่ยุ่งเลยนะฮะ ถ้ามาแก้ทีหลังนะครับ เราเขียนโค้ดไปเกือบเสร็จแล้วมาแก้เพิ่ม field แค่ field เดียวนี่โอ้โห ก็ ยากเหมือนกันนะฮะ ก็ควรที่จะ วิเคราะห์ให้เกือบสมบูรณ์นะฮะ อย่างน้อยๆก็อาจจะสัก 90นะฮะ ถ้าได้ 100% นี่ยิ่งดีเลยนะครับ product name นะครับ product cost ต้นทุนนะฮะ เป็นจำนวนเต็มเลยแล้วกันนะครับ product price ราคาขายนะครับ โอเค ของเราไม่มีระบบสต็อกนะฮะ อันนี้ไม่มีระบบสต็อก ไม่มีระบบสต็อก ก็ ชื่อสินค้า หลักต้นทุนราคาขาย โอเค status product status โอเค ความยาวแค่1นะฮะ status ก็คือ ค่าเริ่มต้นเป็น1 1ก็คือ <coughs> ประมาณว่าสินค้านี่เปิดขายอยู่นะฮะ สถานะสินค้า นะครับ ราคาขาย ต้นทุน แล้วก็ชื่อสินค้า โอเคเราต้องกรอกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเผื่อเวลาตอนเราคำนวณนะครับราคา create at วันที่บันทึก บันทึกเมื่อ product type product โอเค โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมี ตารางในการ สั่งซื้อนะครับคือ order ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ สตาร์ทเครื่องนะฮะ เป็นการ burn เครื่องนะครับตอนนี้ เป็น เครื่องบินรบนะฮะ order date นะครับก็จะเป็น date time ไม่ว่าง วันที่สั่งซื้อ โอเค order เป็น text นะครับ จะส่งไปให้ใครนะฮะจะส่งไปให้ใครสมมุติว่าคนที่สั่งซื้อเนี่ยต้องการส่งของให้เพื่อนนะฮะ ก็สามารถพิมพ์ address ลงไปได้นะครับแต่ว่าเราจะโชว์ address ที่ของสมาชิกคนนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยน ที่อยู่ในการจัดส่งก็ได้นะครับเราก็ทำให้ได้นะฮะ <coughs> Order total นะฮะ เป็น integer แล้วกันนะฮะ ก็คือ รวม นะครับ by order นี้ กี่บาทนะอันนี้เป็น ที่อยู่นะครับ วันที่สั่งซื้อที่อยู่ จัดส่ง รวมเป็นเงิน by order นี้กี่บาทนะฮะจริงๆเราก็คำนวณได้แหละแต่ว่า อันนี้ ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมว่าแต่ละตารางมัน ควรที่จะเป็นยังไงนะก็ไปดูในเรื่องของการ normalization นะครับ normalization นะครับหลายๆเว็บไซต์ อันนี้เป็นวิชาการนะครับ เยอะแยะมากมายฮะ ก็เอาเป็นว่า ก็ประมาณนี้ดีกว่า <laughs> นะฮะ เป็นวิชาการเกินไปก็ไม่ดี อันนี้ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ในเรื่องของการ normalization นะครับ ผมก็อาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ตรงเป๊ะๆ100%ตามหลักการ normalize เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้า normalize มากเกินไปนะครับ เขียนโปรแกรมก็จะยากนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับประมาณระดับ 3 นะครับ โอเค เสร็จทีนี้นะครับ เราก็จะต้องรู้ว่า by order นี้ สั่งอะไรนะ by order นี้สั่งอะไร โอเค ก็ ตารางรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า order detail ID โอเค ใน order detail นะจะมีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะมี ตารางประมาณนี้ครับ 5 ตารางนะครับ ดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะ เราก็ทำ relation ครับทีนี้ก็คลิกตัวนี้ครับ เพื่อทำ relation นะครับ ซึ่งนะครับ ลักษณะของ relation มี 2 แบบนะครับก็คือ non identify คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ identify นะครับ identify ก็จะเป็นลักษณะที่ ใน order เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็จะต้องมี user นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน non identify เนี่ยก็คือ order เกิดขึ้นได้ โดยไม่มี user ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี้เราจะใช้ identify กันนะครับ ลองดู นะครับ ก็คือคลิกที่ตาราง order แล้วก็มาคลิกที่ตาราง user นะครับ ก็จะเห็น user ID โผล่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ order detail ก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกที่ order detail แล้วก็คลิกที่ order นะครับ นะฮะ จะเกิด order user ID นะครับ ซึ่งตรงนี้เรา ไม่ต้องการตัว order user นะครับ ก็เข้าไปลบออกได้นะครับ เพราะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า order ID นี้ใครเป็นคน order นะครับ ใครเป็นคนสั่งซื้อนะครับ <coughs> โอเค ในส่วนของ product นะครับ ก็ คลิกที่ order detail นะครับ แล้วก็คลิกที่ product นะครับ เราก็จะรู้ว่า ในการสั่งซื้อรายการนี้เนี่ย ใบรายการสั่งซื้อนี้เนี่ย สินค้าอะไร นะครับ สินค้าอะไร นะครับ Product type ก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกที่ product นะครับ แล้วคลิกที่ product type นะครับ ก็จะมี product type ID โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปแก้นะครับ ในส่วนที่เป็น product type ID ก่อนนี่ก็คือประเภท สินค้า order detail นะครับ นี่คือ ใบสั่งซื้อ นี้เป็นสินค้า นะครับ จำนวน นะครับ เป็น integer จำนวน แล้วก็ราคา ก็เป็น จำนวนเต็มแล้วกันนะครับ ก็เป็นราคาณขณะนั้นนะครับว่า จำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ นะครับส่วน ID ตัวนี้นะครับ ID ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ delete ได้ โอเค นะครับ คือ การ ระหว่าง order กับ product เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการ ความสัมพันธ์แบบ many to many นะครับ1 order มีหลาย product นะครับ1 product 1 ชิ้นเนี่ยก็สามารถอยู่ได้หลาย order นะครับ ก็คือมันเป็น many to many ต่อกันนะครับ โอเคนะฮะ โอเค นี่เป็นความสัมพันธ์นะครับ ส่วนที่เห็นแบบนี้ก็คือ one to many นะครับ user 1 คนเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้หลาย order นะครับ หลายใบสั่งซื้อนะครับ ใบสั่งซื้อ 1 ใบสั่งซื้อเนี่ยจะต้องมี ลูกค้าแค่ 1 คนนะครับ ก็จะเป็น one to many นะครับ อันนี้เดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะครับD video easy shop โอเค อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับ น่าจะครอบคลุมแล้ว ลูกค้าสั่งซื้ออะไร นะฮะลูกค้าสั่งซื้ออะไร โอเค นี้เซฟนะครับ เดี๋ยวดับคลิกไปที่ออเดอร์นะฮะ เราลืมนะครับ ผู้ซื้อ ใบสั่งซื้อ รายละเอียดการสั่งซื้อ สินค้า นะครับ ประเภทสินค้า โอเค เซฟ จากนั้นนะครับก็ทำการ เมื่อได้ไดแกรมตัวนี้นะครับ เราก็จะ forward engineer ไปยัง เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องทำให้แน่ใจนะครับว่า W เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวเสร็จปุ๊บนะครับ มาเช็คตรงนี้อีกนะครับว่า ชื่อ schema เราตั้งโอเคไหมนะครับ นี้ในที่นี้จะใช้ PHP PDO MySQL EasyShop นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาที่เมนู Database Forward Engineer นะครับ ก็กด next นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กด next นะครับ ก็ export ทุก table นะครับ กด next นะครับ ก็จะขึ้นคำสั่ง SQL ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็ next อีกทีนะครับ มันก็จะไปสร้าง table ให้เรา นะครับ ตามที่เราได้ทำไว้นะครับ ก็กด close นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปตรวจเช็คดูนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลเลยนะครับ ตัว MySQL Workbench จะสร้างให้เราอัตโนมัตินะครับ ผมกด reload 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 มาไหม PHP PDO นะครับ MySQL Easy Shop เห็นไหมครับ 5 ตาราง 5 table สร้างให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายดายมาก โอเคนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับใน ตาราง สักตารางหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ใน product นะครับ ผม create at เนี่ย ผมจะให้มันเป็นค่าไม่ว่าง user ก็เช่นกันครับ create at ค่าไม่ว่าง โอเค นะฮะ หรือว่ามีการเพิ่ม field เพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ Amount price amount price ผมเพิ่มต้นทุนเข้าไปในนี้ cost นะครับ ราคาทุน ก็ มันอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับ อย่างเช่นณวันนี้ราคาทุน เท่านี้นะครับ พอ 3 วันราคาทุนเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ เพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนของ product นะครับ เพิ่ม field หนึ่ง modify at นะฮะเป็น date time โอเค ก็คือ วันที่ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงตอนไหน ปรับปรุงเมื่อ วันที่เท่าไหร่ ปรับปรุงเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วนใหญ่แล้วผมจะเลื่อน user ID ขึ้นไป เอา foreign key ไปไว้ข้างบนนะฮะ ก็จะได้ เป็นแนวทางนี้นะฮะ โอเคนะครับ เราก็มีการปรับเปลี่ยน ER diagram นะครับ ทีนี้เราจะทำการ ทำยังไงที่เราจะ ให้ไอตัวที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ย วิ user ID ทำไมเป็น non identify ฮะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนนะครับ เป็น identify ก็คลิก foreign key ที่เลือก identify โอเค นะครับ save พอมีการเพิ่ม field มีการแก้ไข field นะครับ ถ้าเราทำการ forward engineer มันก็ยังไม่เปลี่ยนให้เรานะครับ เราต้องใช้เมนูตัวนี้ครับ synchronize model นะครับ ก็ติ๊กเลือกนะครับ กด next นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ next มันก็จะไป ดึงนะครับ connect ไป นะฮะ โอเค ก็เลือก schema ที่ ที่มันตรงกันนะฮะจริงๆมันก็จะเลือกให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็กด next นะครับ โอเค มันก็จะดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่า เอ้ย ตัวไหนเปลี่ยนแปลง ตัวไหนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะมีลูกศรว่า เฮ้ย ในฝั่งโมเดลเรานะ มีการเปลี่ยนแปลงตารางไหนบ้างนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปที่สีเหลืองฝั่งนี้นะครับ กด next นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างข้อมูลนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ย ข้อดีมันคืออะไรครับ สมมุติว่าใน Database ของเราเนี่ย มันมีข้อมูลอยู่นะครับ มันมีข้อมูลอยู่นะอย่างเช่น Product มีอยู่สัก1,000รายการเงี้ย ถ้าเราไปลบแล้วก็สร้างใหม่เนี่ย ไอสินค้าที่มันมีอยู่ในตารางเนี่ย มันก็จะหายไปนะฮะ แต่ถ้าเราใช้วิธี synchronize เนี่ย ก็คือมันจะไปแทรกไปเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ข้อมูลเก่ามันก็ยังอยู่นะฮะ นี่คือข้อดีนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพนะครับสำหรับ MySQL นะครับ Workbench ตัวนี้นะครับ ก็ใช้คู่กันกับฐานข้อมูล MySQL ได้ดีมากเลยนะฮะ โอเคนะลองไปดูสิครับ ตาราง Product นะครับ เราได้เพิ่มอะไรบ้างนะฮะดู structure นะฮะก็เพิ่ม modify เห็นไหมครับ เพิ่ม modify เข้ามานะฮะตาราง order detail นะฮะแล้วก็เพิ่มดู structure นะครับ เห็นไหมฮะ มี cost นะฮะราคาทุน ราคาขายนะครับ โอเค นี้ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ ในเรื่องของการ synchronize นะครับ โอเค ตัวนี้เราก็ได้หลักการนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์และออกแบบระบบ โดยใช้ ER diagram นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เป็นตัวช่วย แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการ forward engineering นะครับ แล้วก็การ synchronize โครงสร้าง database ลงไปนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ใน step ต่อไปนะครับ ก็โอเคครับ